สวัสดีครับผมแบงค์ครับวันนี้กลับมาเล่นในเกม Minecraft Sky Factory สี่ นะครับ อ่า อันนี้เป็น part แรกที่จะอัดของซีรีส์นี้นะครับ ผมจะเล่นซีรีส์นี้จนจบ แล้วก็จะมีซีรีส์อื่นแทรกมาด้วยนะครับ อันนั้นก็ทำให้เพื่อไม่ให้การเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมมาเล่นกันเลยกันครับไปกดรอโหลดแป๊บหนึ่ง เอิ่ม ใครรีบ Discord วะ ช่างมันเถอะ รอสร้าง world แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเค มาแล้วครับ มา มาละ ได้ละ ได้ยินเสียงกริปละ ดับแรกเราก็มาตัดไม้เลย Healing Wand โยนทิ้งเถอะ ของไร้สาระ เออ เก็บไว้ครับก็ได้ อ่า excavate จึ๊บ โอเค แล้วก็ครับ ผมจะไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรสำคัญนะครับ ตอนแรกๆครับ นี่นี่มาวาง ครับ คุกครับ กิ่งไม้ร่วงชิบหายแล้ว เดี๋ยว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 ขอกิ่งไม้หน่อย อ่า ได้แล้ว thank you อ่า เดี๋ยวนะครับ ขอหาปุ่มเปิด quest ก่อน โอเค อ่า โอเค L ปุ่ม L เปิด quest โอเค นั้นก่อนอื่นขอขยายก่อนครับ แล้วเราค่อยมาเริ่มทำ quest กัน ผมจะทำเป็น slab นะครับ ตอนแรก เพราะว่าต้องการไปไกลๆก่อน ตอนแรกๆ ออกมาสองบล็อก เฮ้ย อ่ะ ช่างมันเถอะ โอเค อย่างนี้ แล้วก็ ย่อง วิ่งเอาก็ได้ โอ้ เล็กไป ไม่น่าวิ่งได้ ขอไปไม้ก่อน โอเค เราจะคราฟดินเพิ่มก่อนนะครับ ดินก็เดิร์ท โอเค อันนี้ มา ขออันหนึ่ง หนึ่ง สอง ไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็ปั๊มต่อ เอิ่ม พัง ซ่อม โอเค ตอนนี้อาจจะไอตอนแรกๆอาจจะน่าเบื่อนะครับ ก็แค่ตัดไม้ฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ sticky key อืม โอเค นั่นก็มา อืม อันนี้ยังทำเราทำต้นไม้หินเลยก็ได้ครับ มาทำเลย ทำยังไงเอ่ย เอ่อ ชื่ออะไรวะ Pestify เพชร เพชร เขียนไงวะ ฮัลโหล พี อี ที ก็ถูกอ่ะนี่ เอ้า P E S A P อ่าอันนี้เพชร อ๋อ เพชร P E T เอาไป เอามาจากไหนเอ่ย เอามาจากไหน อันนี้เอามาจากไหน อันนี้เอามาจากไหน เอามาจากไหนวะ อ๋อ Dying Rack โอเค นั่นก็ครับ Dying Rack ก่อนอันอื่น ทำสแลบ นี่ได้ไหม อ้าว ไม่เหมือนมอดอื่นเลยเซ็ง ไป อันนี้แล้วก็ อันนี้ มา ขอต้นไม้ต้นหนึ่ง อ่าฮะ ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะ ไป ไปวางไหนอะผมวางไหนอะ ผมวางไว้ตรงไหนอะครับ ผมมองไม่เห็น วางมาก็ได้ช่างมันเถอะ เอาอันนี้ใส่เข้าไป ตัดเลย ต้องการแปดอัน หนึ่งสอง เอามา เอ้ย เข้าไปเยอะเลย ไม้ผมปั๊ม ไอเบอร์นี้ปั๊มไม้ง่าย ไม่เป็นไม่มีปัญหา เอามาเยอะเลยครับ อืม อ่ะ อ่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด อีกอันหนึ่ง ห้าสิบเซน อีกอันหนึ่ง อ่ะ เอาแค่นี้ก็ได้ครับ ขยายต่อครับ โอเค ผมต้องการที่เดินเยอะๆก่อน อันดับแรก เอ้า ไม้เจริญพร เก้าเก้า ได้แหละ นี่ โอเค อืมฮึ เอ้ย ไม่ใช่ ทำดิน ไอ โอเค มา นี่ก้อนหนึ่ง ไม่นี่ มา มา โอเค อ้าวค้าง ฮัลโหลไหมครับ อ้าว not respond อ่ะ มาละ โอเค ขอหนึ่งเร็ว ขอกันหนึ่งเร็วเร็วเร็วอีกอันหนึ่งเร็ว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 อีกอันหนึ่งเร็ว เอาไปเลยก็ได้เกะกะ โอเค ทำนี้ เพราะว่าผมทำเอาสลับก็มีเยอะนี่หว่าแล้วไม่กู เอ้าอ่ะกูเอออะไรนี่ โอเค ทำสอง ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ย โอ้ย อืม มาต่อกันเลยครับ อ่า เมื่อกี้แม่เรียกขอโทษนะครับ <laughs> ก็เลยไปคุยแป๊บนึง โอ้ย โอเคไป ต่อ ได้ละ ได้หินแล้วต้นหิน ทำไงวะ อ๋อ อย่างนี้แล้วก็ต้นตึ๊บ นั้น part แรกผมจะทำถึงสักประมาณต้น อันนี้ก็ได้ เอาเอาหมดเนี่ยครับ <laughs> เรื่องเยอะนิดนึง อ่า เดี๋ยวนะ Hardwood อันนี้ทำยังไงเอ่ย พลาสติก อ๋อ เอ่อ crushing C R U S S C R U S H crushing อ้อง่าย โอเค ได้ละ แล้วก็วางไปเลย ขอต้นหินหน่อย โตดีวะ เออ ได้ละ โอเค อืม โอเค มา ต่อ โอเค เออเราจะทำ เอ่อ silver S I S S A โอเค silver sapling ทำยังไงเอ่ย อู้อีกไกลผ่านไปเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยทำ โอเคก่อน S A K sapling Petrified โอ้ง่าย โอเค ได้ละ เดี๋ยวผมขอคราฟกล่องก่อนนะครับ อันนี้ อันนี้เลยเก๊กรกๆไปเลย มันรกนิดนึง อ๋อ ติดอันนี้ อืมฮึ เก็บไป โอเคก่อน ขอเคก่อน ต่อไปก็ โอ้ อันนี้ก่อน bone sapling B O อ่าฮะ O N E S ได้จากไหนอีกอะ ไม่ใช่จากการเหยียบ ได้จากการป่น ตลาด ไม่ถึง ไม่ถึงขนาดนั้น ได้จากไหนอะ กระดูกได้จากไหนอะ bone ember ไม่ใช่ เออไม่ เร็วไป bone sapling ได้จากไหนอะครับ bone meal เหรอ ได้ยังไงอะ อ่าฮะ แล้ว bone meal ได้ยังไงเอ่ย ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ ได้ยังไงอะครับ bone meal นี่มาจากไหนอะ อ๋อ gravel ลงน้ำ โอเค โห ไกล gravel อยู่ไหน เนี่ย gravel G R A V E L เราไป craft silver ทำไมวะ A V S A gravel sapling ทำยังไงเอ่ย gravel acorn กับ petrified gravel acorn ได้จาก petrified เหยียบ โอเค เอา petrified ก่อน ตัวช้า อยู่พ่อมีนี่ อือฮึอ่ะต่อละโอเค เฮ้ย เอามา อ่าฮะ ขวานเดี๋ยวผมค่อยคราฟครับ ตอนนี้มันยังไม่จำเป็น เพราะต้นไม้มีตึ้งหนึ่งกระต้อยร่อยนิดเดียวไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องคราฟครับตอนนี้ Petrify Petrify นี่ Petrify แป๊บแป๊บ ใส่ไป ขอเอคอนหน่อย ใส่ไป เรียบร้อยได้ละ ครบแล้วครับ เหยียบใช่ไหม โอเค หมุน หมุน เกือบตก โอเค อ่ะ ต่อไปก็ อ่า Petrify ใช่ไหม อ่ะ ได้กราเวลแล้ว โอเค ขอ ผมขอต้นไม้ดินอีกนิดนึงแล้วกัน ผมต้องการดินทั้งหมดอีก อ่า มีหนึ่ง ไอ้ ไอ้ กึ่งกลางตรงไหนวะ เอากึ่งกลางตรงกง โอ้ย ตัวเร็วแท้นอ โอเค ผมจะทำคือ อันนั้น part นี้ผมขอเอาเครื่องปั๊มหินให้ได้ก่อนเลยนะครับ ก็คือมันถึงมันไม่มีเคสแต่ผมต้องการเครื่องปั๊มหิน ดังนั้นต้องใช้ลาวา ถังน้ำ น้ำอีก น้ำเดี๋ยว โอ้ น้ำ เออว่ะ ลืมนึกเรื่องน้ำ เออ เดี๋ยวนะ คอปเจน G นี่ ทีหนึ่ง อันนี้ Water Bucket อืม B A T E น้ำมาจากไหนอะแค่นั้นแหละครับ โอ้โห ไกลๆงั้นเลย น้ำมาจากไหนอะ แคคตัส ก็ไม่ใช่ อ่า เอออ๋อ โอเค sapling เหยียบได้ โอเค มันก็ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวค่อยทำ ขอดินก่อน เอ่อ ผมขอไปดูนะว่าใครเขาเข้าออกแป๊บนึง อ๋อ โอเค รู้ละ อะไรวะ อ่า อืม เอิ่ม ค้างอีกแล้ว โอเค ขอดินอีกนิดนึง ขอดินอีกสามอัน สามถึงสี่อันนั่นแหละ ขอดินหน่อย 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 ขอดินอีกนิดนึง โอ้ยน้อมันจะเข้าเข้าออกกันหาอะไรนี่ ขอดินอีกหน่อย sapling วาง วาง อาหารจะหมดแล้วด้วย งั้นเราไม่ควรวิ่ง เดินมาก่อน E I R เดิน ปึ๊ก ได้อันหนึ่ง ตรงนี้ โอเค ขอไม้ มาเลย หนึ่ง สอง สาม เอ่อ ฮะ ต่อไปเลย เอา เอาตรง ตรง ตรงนี้เป็นไว้ โอเค ไว้ ไว้ ไว้วางดินครับ ผมจะวางดินตรงนั้นอีกทีหนึ่ง โอเค แต่อะ โอเค นั้นเอาโบนอีกอันนึงแล้วก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน <laughs> เพราะคลิปผมจะเอาสักสิบนาทีพอครับ เพราะว่าไม่งั้นจะยืดแล้วมันจะน่าเบื่อครับ เอาโบนก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนครับ โบนมันต้องใช้ bone meal ซึ่ง bone meal มันได้จาก อะไรยังไม่รู้เลย อ๋อ gravel ลงน้ำโอเค นั้น เอา e ต้องครับ cucumber bucket unfired bucket ครับไงอะ อ่า B U C K E นี่ unfired bucket โอเค โอเค เราต้องการหินทั้งหมด แปด อันก่อน S T O N E stone มา เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตาย ครับ ขอปั๊มหินก่อนครับ อืม เอ่อ โดดตายแล้วกัน <laughs> โดดตายแล้วกัน <laughs> พวกไอ้หลอดอาหารก็หมดอยู่แล้วล่ะ ก็ลืมไปมันวาร์ปลงขึ้นมาข้างบนนี่หว่า แปะ แล้วก็ไปอีกรอบ แปะ โอเค อุ้ยเหี้ย อืม เกะกะ นี่แหละ ตัว J อ่า waypoint delete โอเค นี่ก็วิ่งได้ละ ที่จริงผมไม่ต้องเอาของเก็บในกล่องก่อนตายก็ได้ครับ เพราะว่ามันยังไงมันก็มีไอ้โลงศพให้อยู่ดีอะ ต้องการหิน ต้องการหินนั้นผมขอปั๊มหินแป๊บนึง ขอปั๊มหินแป๊บนึง อ้าว มีผีด้วยเหรอวะ <laughs> เอาเข้าไปอ่ะ อ้าว ลงไปแล้วอ่ะ บ๊ายบายลูก เดี๋ยว อืม นั้นเอาโบนเสร็จ นั้น นั้นจะขอเอาโบนให้ได้ก่อน โบน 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 โบนต้องใช้หิน เอาไว้นี่แหละ ล้างไปเลย ผมบอกคาบก่อน คาบล่วงหน้าไปเลย โอเค วันนี้เราก็เอาอะไรก็ได้ เหยียบไปเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฐานหนึ่งแล้ว โอเค เหยียบไม่ได้เลยเลย <laughs> เอากลับมา อ่า ขอเคหน่อย เค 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 โอ้สีมันจะเนียนไปไหนนี่ ฮัลโหล ขอเคก่อน ต้องใช้หินด้วย ตอนนี้ช่างมัน โอเค อ่า โอ้ยมึน เค อ๋อ มันคาเป็นก้อนเลยเนี่ยมันลืม อันนี้มา ได้แล้วครับ เอาไปเผา ต้องใช้หินทั้งหมด แปด อัน ดังนั้น Petrify S T O N E นั่นต้องนั่นต้องปั๊มหินเยอะๆเลยครับ เพราะมันใช้หินเยอะมาก ตอนนี้ตอนแรกๆใช้หินเยอะ หลังๆไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีแล้วมั้ง หิน Petrify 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 อยู่นี่ Petrify Petrify อยู่นี่ อ้าวก็มีอีกนี่ อ่าโอเคครับต่อ ปึ๊บ หกอัน พอแล้ว ต้องการอีกสอง นั้นก็ Petrify ปลูกไป เดินวนไปอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆ อุดรูก่อนครับผมกลัวร่วง <laughs> ขออุดรูก่อน ผมกลัวร่วง อุดไปเลย เดี๋ยวนะ เอฟ เจ็ด ใช่ไหม ดูแสง อ๋อใช่ เอฟ เจ็ด ดูแสง โอเค ก็ซ่อม อ้าว แง่เสียดายของอ่ะ มันเป็นยังหรอก เดินวนไป เอามา โอเค ได้แล้วมั้งครับอีกสองอัน สโตน ได้แล้ว อีสี่ ตั้งนี้เลย อ่ะ นี่ก็ได้อ่ะ เอาไม้เชื้อเพลิงเอามาเยอะดีชอบ เผา ถังในตัว โอเค แล้วก็ครับ ไออันนี้เลย อะไรเอ่ย คนถังหมัก A U C A U วุฒไม้อยู่นี่หมดเลยนี่หว่า โอเค ได้แล้วครับ ครับ อย่างนี้ อ่ะมาหนึ่งเรียบร้อย แล้วก็ อ่ะวางนี้กันวางผมก็วางรกๆไปก่อนครับ เพราะว่าที่มันยังน้อย เดี๋ยวผมค่อยจัดระเบียบทีหลังตอนที่มันว่างจริงๆ โอเค แล้วก็นี่มาใส่ Water Info แล้วก็ใส่เอียงเข้าไป อ๋อ gravel ใส่ gravel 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 G R A ปึ๊บ แว โอเค แค่นี้ก็พอ อันเดียวพอครับ หรือเปล่าครับ ต้องใส่กี่อันนี้ก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้แปะสาม อู้ต้องเยอะเลย กากากาอ่ากาเบล นี่กาเบลนี่โอเค ช่างมันโตโตไปเถอะ อันนี้ไม่ต้องใช้ เอ้ยนี่กาเบลเหรอ เอา Petrify โอเค กาเวล เอาอีกเอาอีกเร็วเร็วเร็วโตอีกโตอีกเร็วเร็วเร็วโตเร็ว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 โต น่าจะพอแล้วมั้งครับ น่าจะพอแล้วครับผมปั๊มเยอะแล้วน่าจะพอแล้วแค่นี้แหละแค่นี้พอแล้วพอแล้วพอแค่นี้แหละ พอแล้วอ่ะกาเวล จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บชิปโอเคได้สามมัน พอดีเป๊ะ อ่าปึ๊บต้นกาเวล อ้าวไม่ใช่เพทิฟายเหรอ อ่ะใช่ได้โบแล้วครับเรียบร้อย ปกนิดนึง วิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ แต่ไม่ต้องกลัวผมมีของกินแล้ว <laughs> เอาไปเผา เอาเอคอนเอาไปเผา ชิปเอาก็ได้ ไต่หง ได้สปริงไหมอ่ะ อ๋อได้มาโอเค โอ้โหถ้าไปกดตัว F แล้วมันก็ไปสู่มือซ้ายโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ย มาแล้ว อ่าขอโทษครับเมื่อกี้พอดีแม่เรียกไปช่วยงานก็เลยลงไปแป๊บเดียว อ่ะมาต่อเลย โอเคเราถึงไหนแล้วนะถึงตรงนี้นั้นขอแค่อันนี้กัน eating dirt <laughs> eating dirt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  ไม่เอานี้ไป เอาอันนี้มากิน เพิ่มโคตรแต่ละน้อยเลย เร็วเร็วเร็วได้ละ โอเคครับ อ่า อุ้ยผีสวัสดี อ่าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด subscribe กันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคุณที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ